สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องการสำรวจและการจัดการข้อมูล การสำรวจคืออะไร การสำรวจก็คือสำรวจในสิ่งที่เราอยากจะรู้แล้วก็ค้นหานะคะ วันนี้ครูมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูก่อนคือ เราจะไปสำรวจเกี่ยวกับสัตว์บกแล้วก็สัตว์น้ำกันนะคะอ่ามาสำรวจสิคะ ในนี้มีสัตว์บกอะไรบ้างที่เป็นสัตว์บกเด็กๆช่วยหานะคะเฮ้เจอแล้วหนึ่ง หมา อะไรอีกคะ เสือ อะไรนะ สิงโต นี่เป็นสัตว์บกใช่ไหมต่อไปเป็นสัตว์น้ำนี่สัตว์น้ำเราก็เอามาจัดไว้เป็นพวกเดียวกัน อ่า แล้วเราก็จะมาช่วยกันนับนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่มาดูสัตว์บกสิคะช่วยกันนับค่ะหนึ่งสองสามสี่มีเท่าไหร่คะมีอยู่สี่ตัวต่อไปสัตว์น้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวเอาละค่ะเรามาดูสิคะว่าสัตว์ที่เด็กๆสำรวจ มันมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ นะคะ สัตว์อันแรกก็คือสัตว์บกใช่ไหมคะ อ่าสัตว์บก อ่านี่คือสัตว์บก แล้วก็สัตว์น้ำ สัตว์บกและสัตว์น้ำ เรามาดูสิคะ ว่าสัตว์บกและสัตว์น้ำที่เด็กๆสังเกตสำรวจมาจะมีจำนวน เท่าไหร่ อ่ะสัตว์บกมีจำนวนเท่าไหร่คะเมื่อกี้สี่ใช่ไหมคะ ช่วยกันนับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับสี่อ่าต่อไป เรามาดูสัตว์น้ำเมื่อกี้สำรวจเด็กๆสำรวจได้เท่าไหร่คะ สัตว์น้ำมีจำนวนเท่าไหร่นะแปดอ่ะแปดช่วยกันนับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใช่ไหมคะมีจำนวนแปดอ่าแล้วเด็กๆมาดูสิคะว่าสัตว์บกหรือสัตว์น้ำที่มีจำนวนมากกว่ากัน สัตว์น้ำมีจำนวนแปดสัตว์บกมีสี่เด็กๆสังเกตจากตรงไหนคะจากตัวเลขใช่ไหมคะแล้วอะไรอีกคะ จับคู่ใช่ไหมคะอ่าเด็กๆจับคู่ดูหนึ่ง สอง สามสี่อ่าเห็นไหมสัตว์น้ำมีมากกว่าสัตว์บกเท่าไหร่คะ หนึ่งสองสามสี่มีมากกว่าสัตว์น้ำสี่ค่ะเอาละค่ะคุณครูจะให้คุณครูมาเป็นตัวแทนเด็กๆอ่ะคุณครูตองคุณครูบีคุณครูนุชค่ะ คุณครูจะมีแบบสำรวจมาให้นะคะอ่าแบบสำรวจก็คือ ให้ไปสำรวจสิ่งต่างๆอยู่ในสวนนกนะคะอย่างเช่นอันนี้เป็นรูปอะไรคะ
นกค่ะ
นก
นกค่ะอันนี้รูปอะไรคะ
รูป
คน
รูป
คน
ค่ะ
คนค่ะให้เด็กๆไปสำรวจว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่เด็กๆวาดรูปได้ไหมคะ วาดไม่ได้
ได้
ให้ใส่เป็นตัวเลขมาเข้าใจไหมคะอันนี้ของเด็กหญิง อ่ะไปค่ะ
ค่ะ
เด็กหญิงบีต่อไปอันนี้ก็เหมือนกันค่ะเช่นเดียวกันถ้าเด็กๆวาดไม่ได้ ให้เขียนจำนวนตัวเลขมามีอะไรคะที่เด็กต้องไปสำรวจ
ฮิปโป
โป
ฮิปโป
กระต่าย
กระต่าย
กระต่ายอันนี้ของเด็กหญิง
ต้องค่ะ
ตองเอาไปค่ะอันนี้ก็เหมือนกันเช่นกันมีอะไรคะ
มีห่าน
ห่าน กับนกเพนกวินนะคะให้เด็กๆไปสำรวจนะคะใครวาดได้ก็ให้วาดมานะคะใครวาดไม่ได้ใส่ตัวตัวเลขมาค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆไปสำรวจสวนสัตว์แล้วมันมีอะไรมาบ้างคะไหนเด็กหญิงนุช
อ่าของเด็กหญิงนุชไปสำรวจห่านกับสำรวจนกเพนกวินค่ะ
อ่ามีกี่ตัวคะ
ห่านนับได้สามตัวค่ะหนึ่งสองสามส่วนนกเพนกวินได้สี่ตัวค่ะ
เก่งมากค่ะต่อไปค่ะน้องตอง
ฮิปโปโปนะคะฮิปโปโปห้าตัวค่ะแล้วก็กระต่ายอีกเจ็ดตัวค่ะ
ไหนลองนับให้เพื่อนๆดูสิคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวค่ะ
ต่อไปค่ะเด็กหญิงบีได้อะไรมา
ค่ะ ของเป็นของหนูเป็นนกแก้วค่ะนกแก้วกับคนนะคะนกแก้วมีสองตัวค่ะนับหนึ่งสองค่ะคนมีสามค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ
โอ้เก่งมากต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆไปจัดเก็บข้อมูลของเด็กๆว่าเด็กๆได้มาจำนวนเท่าไหร่อะให้เด็กหญิงนุชกับเด็กหญิงบีก่อนนะคะ
แยกวางค่ะ
เด็กหญิงตองรอก่อนนะคะ
ค่ะ
เด็กหญิงตองมารอตรงนี้ก่อนค่ะ
ตัวนกเพนกวินสี่ตัว
คนสอง
เสร็จแล้ว ครบแล้วค่ะ คุณตอง
อ้าวหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัวต่อไปเป็นกระต่าย ต่ายหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว
เอาละค่ะเด็กๆมาดูสิคะว่า ได้ไปสำรวจแล้วมีอะไรบ้างที่เด็กๆสำรวจมาเอามาดูสิคะ นี่คืออะไรนะคะ ห่านใช่ไหมคะห่านเด็กๆช่วยกันนับสิคะห่านกี่ตัว
หนึ่งสองสาม
อ่ามีห่านสามตัวมีอะไรอีกคะ เพนกวินอ่าเพนกวินช่วยกันนับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ต่อไป กระต่ายอ่ะช่วยกันนับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่าต่อไปนี่คือ ฮิปโปอ่ะนับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าตัวต่อไปนกแก้วค่ะนกแก้ว
หนึ่งสอง
สุดท้ายคือตุ๊กตาคนค่ะนับค่ะ
หนึ่งสองสาม
คราวนี้มาดูสิคะเรามาเปรียบเทียบกันสิคะว่า อะไรที่เด็กๆสำรวจและมีจำนวนมากที่สุด อะไรคะ
กระต่ายค่ะ
กระต่ายค่ะ มากที่สุดแล้วสัตว์อะไรนะอะไรสิ่งของอะไรที่มีจำนวนน้อยที่สุด
นกแก้วค่ะ
นกแก้วน้อยที่สุดเด็กๆดดูได้จากตรงไหนคะจำนวนอ่ามากกว่าน้อยกว่ากัน ดูได้จาก ตัวเลขอ่าดูได้จากตัวเลขจำนวนตัวเลขที่เด็กๆรู้แล้วว่ามีจำนวนมากจำนวนน้อยใช่ไหมคะอันนี้เรามาวัดดูใช้ไม้บรรทัดวัดว่า ตรงนี้ สูงสุดก็คือได้จำนวนเท่าไหร่คะ เจ็ดใช่ไหมคะได้เจ็ดคือสูงที่สุดค่ะ ต่อไปรองลงมา ลองมาคือเลขสูงห้า
ห้า
ลำดับที่สองนะคะต่อไปลำดับที่สามคือ เลขอะไรคะ
สี่ค่ะ
เลขสี่ ลำดับที่ สี่ต่อไปดูสิคะเอ๊ะมันทำไมเลยมันเท่ากันแสดงว่า
มีสองกันค่ะ
มันมีสองอย่างที่จำนวนทำไมกัน
เท่ากันค่ะ
เท่ากันอ่ามาดูลำดับสุดท้ายเลย คืออะไรคะ
นก นกแก้วมีสองค่ะ
นกมีจำนวนน้อยที่สุดคือสองกับอ่าจำนวนสองนะคะอ่ะนอกจากเรา ดูจากการวัดแล้วเราสามารถดูด้วยอะไรด้วยตาเปล่า มองเห็นด้วยตาเปล่าคือจำนวนที่สูงที่สุดคือ มากที่สุดคือกระต่ายจำนวนที่
กระต่าย
กระต่าย
น้อยที่สุดคือ
นก
นกแก้ว
นกแก้ว
แก้ว
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาให้เด็กๆได้มาทำแบบฝึกที่บ้านกัน โดยที่คุณครูมีใบงานมาให้เด็กๆนี่คือใบงานที่ให้เด็กๆได้ทำที่บ้านนะคะให้ไปสำรวจ แล้วก็วาดภาพจำนวนสิ่งของ ที่ ที่ใช้อยู่ในบ้านกันนะคะอ่าเดี๋ยวที่ครูกำหนดว่าเด็กๆต้องไปสำรวจ หมอน ตู้เย็นรถยนต์และก็โทรศัพท์นะคะ อ่าและเด็กๆก็วาดภาพจากที่เด็กไปสำรวจมา วาดภาพมาให้คุณครูนะคะ แล้ว เปรียบเทียบจำนวนมากกว่าน้อยกว่า ตามที่คุณครูได้ให้ตัวอย่างไปแล้วนะคะ เด็กๆได้ทำแบบสำรวจไปแล้วใช่ไหมคะ นะคะคุณครูหน่อยจะให้เด็กๆหยิบหนังสือข่าวสารเล่มนี้มาแล้วจะมาทบทวนบทเรียนกันนะคะว่าเราเรียนไปถึงไหนกันแล้วเด็กๆเปิดหน่วยที่ยี่สิบแปดเลยค่ะ หน่วยที่ยี่สิบแปดจะเป็นหน่วยคณิตศาสตร์นะคะเด็กๆแล้วก็เปิดไปหน้า ข้างหลังเลยไปดูสิคะ แบบฝึกและให้ทำอะไรกันอ่ากิจกรรมกับครอบครัวที่บ้านของเด็กๆนะคะโดยการ เติมตัวเลขหนึ่งถึงสี่เรียงลำดับตามปริมาตรของน้ำในแก้วจากมากไปหาน้อย ให้เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะคะอ่ะเด็กๆมาสังเกตดูค่ะน้ำในแก้วแก้วไหนนะ ที่มีน้ำ ปริมาตรน้ำมากที่สุดเอ๊ะช่วยกันดูสิคะ อ่าเด็กๆบอกว่าแก้วที่สามมีจำนวนมากก็ใส่หมายเลขอะไรลงไปคะ ใส่หมายเลข หนึ่งลงไปนะคะนี่คือหมายเลขหนึ่งต่อไป ต่อจากหมายเลขหนึ่ง แก้วไหนที่มีมากที่สุดในสามแก้วนี้ แก้วที่สองใช่ไหมคะเด็กๆก็ใส่หมายเลขสองต่อจาก แก้วที่สองและเป็นแก้วอะไรต่อไปนะที่มีมาก แก้วที่สุดท้ายหมายเลขสามแล้วก็หมายเลขสี่อันนี้ให้เด็กๆไปใส่เองนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่เซ็นชื่อมาให้คุณครูด้วยนะคะ